สวัสดีครับ ผมนาย kanapol หมุนไกรทองรหัส 5401001620060 ครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Camtasia Studio 8 นะครับ เริ่มแรกก็เข้าโปรแกรมนะครับ ทีนี้ตอนเข้าโปรแกรมมันจะให้เลือก 2 อย่าง คือเราจะเลือก Record the Screen หรือว่า Import Media นะ Import Media ก็คือการแบบ เก็บไฟล์พวกไฟล์เสียงไฟล์อะไร หรือว่างานที่เราทำค้างไว้ยังมาทำไม่เสร็จก็เข้าตรงนี้ แต่นี้ผมจะเลือกเป็น Record the Screen ครับเอาบันทึกไปเลย ทีนี้ ไอ้นี่มันขึ้นมาเพราะว่าผมใช้ Camtasia Studio 2 ในการ บันทึกมันเลยเกิดการซ้อน ไฟล์ขึ้นครับ ก็ไม่เป็นไรเราโอเคไปเลย ครับทีนี้ พอเข้ามาแล้ว ทีนี้พอเข้าโปรแกรมมาแล้วทีนี้มันให้เลือกว่าตรงที่ select area นะครับ มันจะเลือกว่าเราจะอัดแบบ full screen หรือเปล่า หรือว่าเราจะอัดแบบ custom อัดแบบ custom มันก็ให้เลือกว่าเราจะสามารถจะเลือกจะอัด wide screen ก็คือเนี่ยขนาดเท่านี้ สังเกตกรอบสีเขียวนะครับ หรือว่าเราจะอัด ที่ขนาดเท่านี้เราทีนี้เราเลื่อนได้จะอัดช่วงตรงไหน หรือว่าเราจะอัดแบบ select area record ก็คือ เลือกพื้นที่เราจะบันทึกสมมติผมจะอัด แค่ SolidWorks นะครับ แค่โปรแกรม SolidWorks แล้วก็ คลิกไปที่โปรแกรมมันเลย แต่ทีนี้ ตอนนี้ผมจะเลือกอัดแบบ full screen นะครับ คืออัดทั้งหน้าจอ สังเกตสีเขียวนะครับที่ผม ชี้อยู่ก็คือมันจะบันทึกทั้งหน้าจอ แล้วตรงนี้ตรง record input ก็คือ เราจะอัดแบบ audio นี่คืออัดเสียง หรืออัดเป็น webcam ก็ได้ทีนี้เราก็กด record นะครับ นี่มันก็เกิดอีกแล้ว กดโอเคไป ทีนี้เขาบอกว่า ให้กด F10 สำหรับ stop record นี่ ตอนนี้ครับมันก็เริ่มอัดแล้วเราก็ พูดไปเลย ครับมันก็เริ่มอัดอยู่นี่คือเวลา ในการอัดแล้วก็นี่คือเสียงครับ ทีนี้สมมติถ้าเรา หยุดเราจะหยุดมันก่อนแล้วก็กด pause ไว้ เมื่อเราจะพูดต่อเราก็กด resume ไปครับ โอเคทีนี้เมื่อ เราอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องการจะหยุดแล้วก็กดไปที่ stop หรือว่ากด F10 นะครับ มันก็จะหยุดอัดนี่กด stop ปุ๊บ ทีนี้มันก็จะทบทวนเลย ทีนี้ก็จะทบทวนว่าเราอัดอะไรไปไว้บ้างครับ ทีนี้ถ้าสมมติเราอัดแล้วเราไม่ชอบสิ่งที่เราอัดแล้วกด delete ไปเลย หรือถ้าเราชอบเราก็ไปที่ save edit นะครับ ทีนี้เราเลือกไฟล์ว่าเราจะ save ไปที่ไหน แล้วก็นี่คือสกุลไฟล์ว่าเราจะ save สกุลอะไรสมมติผมตั้งชื่อเป็น โปรเจกต์นะครับ project intro โอเคครับ แล้วก็ผมเลือกเป็น type ชนิด AVI ครับผมก็ save แล้วก็ yes โอเค นี่มันก็ save เรียบร้อยแล้ว ครับ โอเคครับ เราก็เข้ามาดูได้ เข้ามาดู แล้วก็จะเล่นสิ่งที่เราเซฟอัดไว้เมื่อกี้ ครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบ การ บันทึกเพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ